ประชาชนที่ไปร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงอย่างเต็มที่ พร้อมขอความร่วมมืองดลอยกระทงในท่าเรือ หรือโป๊ะที่มีประชาชนเป็นจำนวนมาก ด้านนายกรัฐมนตรีกำชับเจ้าหน้าที่คุมเข้มการปล่อยโคมลอยที่อาจส่งผลต่อการบิน พร้อมขอให้วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันแห่งความสุขของทุกคน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าแม้เทศกาลลอยกระทงจะไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษ แต่ขอให้ทุกหน่วยงานดูแลความปลอดภัย และขอความร่วมมืองดการจุดดอกไม้เพลิงและพลุ รวมถึงการปล่อยโคมลอย เพราะอาจรบกวนการบินของท่าอากาศยานได้ สำหรับวันลอยกระทงปีนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ระบุว่าไม่ได้ขอสิ่งใดเป็นพิเศษ แต่คาดหวังให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข และถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระราชวงศ์ทั้งหมดให้ทรงแข็งแรง
ครับก็บางก็ แจ้งไปอย่างเดียวก็เรื่องการใช้ดอกไม้เพลิงการจุดพลุอะไรต่างๆเหล่านี้นะการลอยโคมขอความร่วมมือด้วยแล้วกันมันทำให้เกิดปัญหาไปทั่วไปหมดแต่ก่อนมันก็ใช้ในบางพื้นที่วันนี้ก็เป็นที่นิยมใช้ทุกพื้นที่เราก็ไม่อยากห้ามนะแต่ในช่วงเวลาไหนที่มันจะรบกวนการบินเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นด้วย เพราะเราปล่อยโคมก็สนุกสนานแต่ไอ้เครื่องบินเขาเดินทางอยู่เนี่ยจะทำยังไงมันก็เสียในเรื่องอื่นๆด้วยคนเขาก็ทำธุรกิจอีกอะไรอีกนะ ขอความร่วมมือ
ท่านนายก จะถือโอกาสวันลอยกระทงไปลอยทุกข์ลอยโศกที่ไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งโศกนะ ก็มีความสุข พอเพียง อยู่ในใจทุกอย่างก็อยู่ในใจผมอยู่แล้วนะ ก็ผมไม่ได้คาดหวังให้ตัวเองเท่าไหร่หรอกคาดหวังให้คนไทยทั้งประเทศนั่นแหละแล้วก็ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าบรมราชินีนาถแล้วก็ พระราชวงศ์ทั้งหมดนะให้ทรงแข็งแรง
ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ รวมถึงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว งดปล่อยโคมลอย ใช้วัตถุที่ไม่อนุญาตให้ซื้อและจำหน่าย เช่น ประทัดยักษ์ พร้อมขอความร่วมมือประชาชน อย่าลอยกระทงบริเวณท่าเรือหรือโป๊ะที่มีประชาชนเป็นจำนวนมาก เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้